อยู่ไหมเนี่ย เอา เหมือนจะอยู่ครับอยู่ครับท่านผู้ชม อยู่ครับมาแล้ว มาแล้วแต้มแรก เกี่ยวขนุนทั้งสองขอเอาเรื่องเหมือนกันนะท่านผู้ชม พอดีผมเอาขนุนมาลองดูมันกลิ่นหอมอ่ะมันยั่วยวนอ่ะ <laughs> ผมเลยว่าลองเกี่ยวแทนเม็ดโฟมดูดิ เม็ดมะละกอไอ้เม็ดมะละกอยังกินเลย อันนี้ ขนุนแท้ๆมันหอมเนี่ยมันต้องกินสิ
แดดยามเช้าท้องฟ้าก็สวยดีหมอกวันนี้มันช่างสดชื่นใจอยากไปไหน ทำไมมีเธอไป ฉันคง กลัวจะเหงา
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีพี่ๆนะนักตกปลาทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชม ตอนแรกว่าจะไม่ออกหมายนะครับวันนี้พอดีสภาพอากาศ ไม่ค่อยเป็นใจท่านผู้ชมฝนตกตั้งแต่เช้าเลยนะครับตกตกหยุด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 ตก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 หยุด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 ตกตกนะฮะ ตอนนี้ก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับท้องฟ้าก็ยังปิดอยู่ท่านผู้ชม แต่ก็อดใจไม่ได้นะครับกลัวท่านผู้ชมไม่มีคลิปดูนะครับกลัว FC ที่ติดตามไม่มีคลิปดูนะครับกลัวเหงา <laughs> ก็ช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกยนะครับก็ต้องรีบเก็บเกี่ยวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงที่ ฤดูฝนแล้วนะฮะสักหน่อยก็เข้าสู่ช่วงฤดูฝนแล้วตอนนี้มันเป็นฝนช่วงไหนผมก็งงไปหมดเลยมัน พายุมันมาเรื่อยๆนะท่านผู้ชมมันหายไปพักหนึ่งก็เข้ามันหายไปพักหนึ่งก็เข้านะ วันนี้ก็เหมือนกันนะครับท้องฟ้าก็ยังมืดปิดอยู่เหมือนเดิมนะครับมีแดดอยู่บ้างเป็นบางจุดนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไป ออกหมายท่านผู้ชม ก็คงจะเป็นแถวใกล้ๆนี่แหละนะครับไปแถวคลองท่าลาดนี่แหละแต่ไม่รู้ว่าท่าลาดจุดไหนนะท่านผู้ชมก็จะพยายามหาจุดอื่นๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็ เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายนะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าฝนจะตกก่อนหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็จอดติดไฟแดงก่อนเดี๋ยวสักครู่นะฮะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่หมายเลยครับ
ไปตกปลากันหรือเปล่า แล้วมันจะทันไหมถ้าชวนเธอ แต่เธอจะไปไหม ฉันจะพาไปให้เจอ กับธรรมชาติที่สวยงาม ไป ตกปลากัน ไปเจอธรรมชาติที่สวยงาม
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ มาถึงหมายแล้วนะครับ ถึงหมายกันที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห เดี๋ยวนี้ไป ก็ว่าจะลงสัก 2-3 ชุดแล้ว 2-3 ชุดนะครับ ลองดูก่อน เป็นยังไงนะครับ พอดีน้ำค่อนข้างไหลแรงนะครับเท่าที่ดูนะครับ ข้างล่างน้ำไหลแรงมาก ก็เดี๋ยวจะลงสัก 2-3 ชุดก่อนแล้วกัน นี่นะครับระดับน้ำ โอ้มีเรืออยู่นั่นลำหนึ่ง นะครับนี่ครับท้องฟ้าตามที่ผมบอกนะท่านผู้ชม ก็ท้องฟ้าปิดนะครับ <laughs> เหมือนจะตกมาอีกแล้วรอบนึงนะแต่เหมือนตกไปแล้วรอบนึงนะครับ โอ้น้ำขึ้นสูงนะท่านผู้ชม ตรงจุดนู้นก็เป็นหมายต้นตาลนะครับเป็นหมายต้นตาล นาๆก็น่าจะรู้จักกันดีมานี้นะครับมากันบ่อยแน่นอน <laughs> นะครับ เชื่อว่าแถวๆนี้ต้องมีมานะครับนาๆต้องเคยมาหมายนี้นะครับ ก็ ตอนนี้สภาพหมาย ทางค่อนข้างรกนะท่านผู้ชมทางที่ลงมาค่อนข้างรก โอ้อยู่นู่นมีนะคนหนึ่งนี่มีนะแกคนหนึ่งครับ มีว่าอยู่เห็นร่องรอยรถขับเข้าไปอยู่นะครับ โอเค เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนแล้วกัน นะครับเดี๋ยวมาลองดูกันว่าหมายที่ไม่ได้มาตั้งนานเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ จะยังหมานอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าแต่น้ำใสนะฮะน้ำใสอยู่ โอเคครับ โอ้ อยากจะบอกว่าเมื่อก่อนหมายนี้นะครับท่านผู้ชม ยังเด็ดนะครับแย่งชิงกันตลอดนะหมายนี้ แย่งชิงกันตลอดนะครับไม่เคย คนมาไม่เคยขาดนะครับ คนแย่งกันมาตลอดนะหมายนี้ เดี๋ยวคนนึงออกเดี๋ยวคนนึงเข้าเดี๋ยวคนนึงออกเดี๋ยวคนนึงเข้านะเวียนว่ายกันนี้แหละ นะ โอเค เดี๋ยวขอผสมน้ำสักนิดหนึ่งนะ ขอผสมน้ำสักนิดหนึ่ง อย่าพึ่งมาอีกนะฝนเลย ขอผสมน้ำสักนิดหนึ่งนะ พอดีผมทำไอ้นี่มาผมทำ นี่มาไปทำ ปูมา โอ้โคตรลึกด้วย ตายรองเท้าบูทขาด <laughs> รองเท้าบูทขาดนะครับ น้ำเข้าได้ โอ้ น้ำเข้า นี่ว่าจะกันน้ำไม่ได้ไม่ใช่ โอเค มา พร้อมนะครับตอนนี้ ก็ ซื้อตะขอเบ็ดนะครับวันนี้ก็จะใช้เป็นเบอร์ 2นะครับ ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมาก ครับ2จุดแบน ลองรุ้นกัน ก็นิ่มๆสักนิด ว่าน้ำไหลนะครับลักษณะน้ำจะไหล ลักษณะน้ำจะไหล ตีนิ่มๆสักนิดนึง อ้าว ไป ลุยเลย ต้องเปลี่ยนตะกั่วหน่อยนะ เพราะว่า น้ำค่อนข้างไหลแรงนะครับข้างล่าง น้ำไหลแรงนะ ปกติก็ต้องใช้ตะกั่วเป็น ลูกฟักทองนะครับแต่ทีนี้มันไม่มีนะครับผมมีอยู่ ลูกเล็กๆนะครับ ก็เลยใช้เป็นตัวแบบนี้แล้วกัน โอ้น้ำไหลแรงนะคุณผู้ชมสังเกตจากสายเบ็ดละ ไม่รู้จะได้แต้มหรือเปล่านะ ไม่แห้วนี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว <laughs> ไม่แห้วถือว่าโอเคแล้วนะ ฝนก็ทำท่าเหมือนจะมาตลอดเวลาเลยตอนนี้ อยู่ไหมเนี่ย เอา เหมือนจะอยู่ครับอยู่ครับท่านผู้ชม อยู่ครับมาแล้ว มาแล้วแต้มแรก ตะเพียนไซส์สวยๆ โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชมเปิดประเดิมแต้มแรกตะเพียนไซส์งามครับ สวยมากลงเบ็ดยังไม่เสร็จเลยแน่นอน ยอดยอดยอด โอ้โหไซส์สวย นี่ฮะ เพียนไซส์สวยมากท่านผู้ชม ว้าว กระชังปลายังไม่ได้เอามาเลย <laughs> กระชังใส่ปลายังไม่ได้เอามานะ ไซส์สวยๆเดี๋ยวใส่ถุงไว้ก่อนแล้วกันเอาใส่ถุงไว้ก่อนนะ เตรียมเรายังไม่พร้อมเลยตอนนี้ โอ้ ลากกระชังเรา มัน เอาปลาหายไปไหน ปลาอย่างนี้โอ้ มัน แล้วตะกี้ก็เจอนะเขานะครับที่ ตกอยู่ตรงนู้นนะครับแกออกไปละ แกกลับไปละ แกบอกว่าได้กระสูบไซส์สวยตัวหนึ่งนะครับ กระสูบไซส์สวยตัวหนึ่งแกบอก แต่มันเสี่ยงเนาะข้างในมันจะรถติดนะเฮ้ยเอาละเอาละเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไรปลาอะไร อยู่ไหมนั่น อยู่ไหม เหมือนจะดึงตะกั่วไม่ไหวด้วยตะกั่วหนักนะก้อนนี้ <laughs> กั่วหนักนะก้อนนี้ โอเค เดี๋ยวขอลงเบ็ดเพิ่มก่อนนะผู้ชม เฮ้ยปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรโอ้กำมังใหญ่โอ้โห โอ้โห โอ้ท่านผู้ชม ยอดครับ ติดตัวเล็กแล้วติดตัวใหญ่เพิ่มครับ2 แต้มเลยมาทู สุดยอด โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่มากตัวนี้ กำมังโบ้ครับ โอ้โหตัวโบ้จริง ใหญ่มาก ไอ เอามาแล้วเรามาแล้ว มาแล้วเรามาแล้ว เอาปล่อยไปตัวเล็ก ตัวเล็กปล่อยไป รอดแม่น โอ้โหท่านผู้ชม น้ำไหลแรงก็จริงนะครับแต่กินดีมากนะครับ โอ้ ต่างกันเยอะเลยนะครับกับตอนที่ไปตกหมายข้างในนะครับที่น้ำนิ่งๆนะครับ โอ้ถ้ากินเร็วอย่างนี้กินไวอย่างนี้แบบ เจ๋วครับท่านผู้ชมอย่างนี้มีลุ้นตลอดนะครับ โอ้น้ำไหลแรงก็จริงนะครับ แต่ต้องใช้ตะกั่วนะท่านผู้ชมต้องใช้ตะกั่ว เม็ดใหญ่นิดนึงนะครับเม็ดใหญ่นิดนึงเพราะว่าไม่งั้นมันจะสู้แรงน้ำไม่ได้นะครับขนาดตอนนี้ผมใช้เม็ดใหญ่ก็จริงแต่ก็ยังพัด น้ำยังพัดพาไปได้นะตอนนี้ โอ เคท่านผู้ชมกว่าจะลงเบ็ดเสร็จก็บ่ายโมง <laughs> บ่ายโมงเกือบครึ่งแล้วท่านผู้ชมมาลุ้นกันนะครับยาวๆวันนี้ก็ target 4 โมงเหมือนเดิมโอเคครับ ฝนมาอีกแล้วท่านผู้ชมตอนนี้ โอ้ยตกไปไม่ถึง30 นาทีเลยฝนมาอีกแล้ว เดี๋ยวสงสัยต้อง หลบร่มก่อนนะครับว่าจะเอาเดี๋ยวเอาร่มมา โอ้ เหมือนจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะท่านผู้ชม เหมือนแรงขึ้นเรื่อยๆไม่หยุดนะครับ ปกติน่าจะตกไม่นานนะครับแต่นี่ไม่ใช่นะครับน่าจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปลาก็ยังติดเบ็ดอยู่นะครับแต่ว่ารู้สึกจะเป็นปลาเล็กนะครับ กินอยู่นะครับตรงปลาย ฝนตกนี้ปลาก็จะเริ่มกินยากแล้วท่านผู้ชมเพราะว่ามันเจอฝนเจอน้ำใหม่อะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะดีใจนะครับ มันก็จะไม่ค่อยสนใจเหยื่อแล้วล่ะ โอ้ยเพิ่งลงเบ็ดได้ไปถึงครึ่งชั่วโมงเลยเสียดายจริงๆตากำลังกินดีเลยนะโอ้ยตีลงไปปุ๊บกินตีลงไปปุ๊บกินเลยอะ เสียดายอะ อากาศไม่เอื้ออำนวยเลยจริงๆ แน่นอน เนี่ยนะ ไม่ยอมหยุดนะครับ เหมือนจะแรงขึ้นเรื่อยได้ นะ เนี่ย เสียดาย แต่ถ้าตกแรงๆก็ไปหลบในใต้สะพานได้นะผู้ชมตรงนี้นะ มีตรงนี้ไปหลบได้ใต้สะพานตรงนี้ได้นะ ตอนนี้นอกจากจะฝนตกแล้วก็ บริเวณที่เราอยู่เนี่ยมันก็จะลื่นนะทีเนี้ยต่อไปนะท่านผู้ชม รอดูอีกสักหน่อยครับ เอาไง เอาไง มาก่อนไหม โอ้ โหยังสวยครับท่านผู้ชมปลาตะเพียน ว่าแล้วมันติด2ตัวนะมันกิน2ตัวโอ้ ตะเพียนตัวยังสวยนะท่านผู้ชม นี่ได้ผลนะครับ ขนุนนะครับ ขนุนสุกนะครับใช้แทนเม็ดโฟมได้ผลนะติดทั้ง2ขอเลยนะ ขนุนสุก โอ้ยหลุด โอ้ยหลุด ลงน้ำไปแล้ว หลุดมือตกน้ำไปแล้วท่านผู้ชมตัวนึง โอ้ จะเอาลงกระชังซะหน่อยหลุดมือซะแล้วตกน้ำแล้ว ปลาก็กินฝนก็ตกเดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวค่อยตีในคัน เกี่ยวขนุนทั้งสองขอเอาเรื่องเหมือนกันนะท่านผู้ชม พอดีผมเอาขนุนมาลองดูมันกลิ่นหอมอ่ะมันยั่วยวนอ่ะ <laughs> ผมเลยว่าลองเกี่ยวแทนเม็ดโฟมดูดิ เม็ดมะละกอไอ้เม็ดมะละกอยังกินเลย อันนี้ ขนุนแท้ๆมันหอมเนี่ยมันต้องกินสินะฮะ เม็ดมะละกอมันหมูอะไรเงี้ยยังกินเลย นะฮะ เลยว่าลองเอาตัว ขนุนสุกเนี่ยลองเกี่ยวแทนดิ ทำเป็นลูกเหมือนลูกเต๋านะท่านผู้ชม ทำเป็นเหมือนลูกเต๋าแล้วก็ตี แล้วก็เกี่ยวแล้วก็ตีแค่นี้ เนี่ยผมทำเป็นลูกเต๋าเนี่ยแค่นี้นะฮะ ก็ ปักเข้าไปใน ก้อนเหยื่อ ตะกี้ก็โดนทั้งสองขอเลยปลาทั้งสองตัวเลยนะ โอ้โห กำลังไซส์สวย ยืนรอเลยครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ นี่ฮะ เป็น เม็ดขนุนอีกแล้วนะครับไม่ใช่เม็ดขนุนเป็น เหยื่อขนุนอีกแล้วฮะโดนอีกแล้ว ไซส์งามๆนี่นะฮะ โดนขนุนอีกแล้วนะครับ เกี่ยวขนุนสงสัยจะหอมมาสิกินขนุนไงไหมลูกเต๋านะครับต้องทำเป็นลูกเต๋านะฮะ โดนขนุนอีกแล้ว แจ๋ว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  มีตัวเป็นโดน ติดนานมากครับท่านผู้ชม ติดนานจัดโอ้ยผมก็นึกว่าปลาเล็กนะครับ อันนี้เป็นเม็ดโฟมนะครับ ติดอยู่ตั้งนานแต่มันกระดิกไม่ค่อยแรงอ่ะแต่ตัวโตมากโอ้โห ผมก็นึกว่าปลาเล็กผมก็เลยไม่ไปยอมไปดูเขาสักที นะฮะ เราไม่ต้องเข้ากระชังนะ อย่าหลุดนะ อย่าหลุดข้างกระชังนะ ไป โอ้ตัวสวยๆตัวสวยสวย โอ้หมาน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  ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาอีกแล้วฮะระลอกที่2นะครับ ดูท่าจะไม่ไหวนะครับแบบนี้ <laughs> สงสัยต้องได้เก็บของกันแล้วนะครับ ฝนตกอย่างเงี้ยนะครับเรื่อยๆท่านผู้ชมปลาก็จะเริ่มนิ่งนะครับปลาจะเริ่มนิ่งปลาจะเริ่มไม่ค่อยกินเหยื่อแล้วนะครับ ก็สงสัยจะต้องถอนกำลังแล้ว เสียดายนะครับ ปลากินดีมากนะครับลงเบ็ดแค่3คันเองนะครับ ลงแป๊บเดียวกินลงแป๊บเดียวกินพอฝนตกมาปุ๊บแค่นั้นแหละนะครับฝนตกมาปุ๊บแค่นั้นแหละหาย เงียบไปหมดเลยหายหมดเลยนะครับ แบบนี้คงจะไม่หยุดอ่ะผมคิดว่า น่าจะไม่หยุดนะครับ เมื่อกี้ท้องฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะ แต่ทำไมมีฝนมาอีกก็ไม่รู้ ตรงข้างหลังตรงนู้นว่าเริ่มเปิดแล้วแต่ว่าข้างหลังผมอะตรงเนี้ยบริเวณเนี้ย ท้องฟ้ายังปิดอยู่ โอเคท่านผู้ชมสักหน่อยก็คงจะต้อง กลับกันแล้วถ้าเป็นอย่างนี้นะครับไม่หยุดนะได้ลงเบ็ดไปประมาณชั่วโมงครึ่ง <laughs> ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ถือว่าก็มีผลงานสวยๆให้ได้ดูอยู่นะฮะ แต่ก็เสียดายนะครับที่แบบ มาช่วงพายุเนาะมันก็เป็นอย่างนี้แหละ โอเคครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมดูทรงแล้วน่าจะไม่หยุดนะครับฝนก็น่าจะ ตกอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับเพราะว่าท้องฟ้ายังมืดอยู่นะฮะยังมืดอยู่แล้วก็มีเมฆส่วนมากอยู่นะครับ ก็ถือว่ามีผลงานให้รับชมกันเรื่อยๆนะท่านผู้ชมถึงแม้จะเวลานี้น้อยนะครับเวลาแค่ชั่วโมงครึ่งนะครับที่ลงเบ็ดไปนะครับ ก็พอลงเบ็ดเสร็จปุ๊บก็มีฝนมานะครับหยุดไปพักหนึ่งก็ตกมาอีกนะครับท่านผู้ชม ถ้าอากาศดีๆผมว่าน่าจะมีผลงานเยอะกว่านี้นะผมว่าเพราะว่า ลงเบ็ดไปแป๊บเดียวก็กินละแล้วก็ปลามีแต่ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเป็นปลากระเพียน ปลากระมังอย่างเงี้ยไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมลงเบ็ดไป แป๊บเดียวนะครับก็มีผลงานเลย โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่า ได้ relax สักนิดนึงนะครับได้ลงเบ็ดสักแป๊บนึงนะครับก็ถือว่าโอเคละนะได้เอาเบ็ดลงน้ำแล้วก็ดีใจละนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงในครั้งต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยแล้วกันนะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ มาดูผลงานกันครับท่านผู้ชม ตกปลาครึ่งชั่วโมงไอชั่วโมงครึ่ง ตกปลาชั่วโมงครึ่ง โอ้ นี่นะครับ ไซส์สวยๆนะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะไซส์สวยๆ กระมังตะเพียน ก็ทำหลุดมือไปตัวหนึ่ง ตะเพียนไซส์สวยๆเหมือนกันนะครับ ถือว่าโอเคนะครับเนี่ยลงเบ็ดแค่ครึ่งชั่วโมงเอง ไอชั่วโมงครึ่งเอง <laughs> ชั่วโมงครึ่ง โอเคครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชม